นี่ครับใหญ่ครับโอ้โหดิน ดินดินดิน
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง เป็นการหาอยู่หากินด้วยชีวิตจริง อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ผู้ที่รับชมควรมีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ฝากกดติดตามช่องพรานป่าเอ็นเจด้วย
มาแล้วครับแต้มแรกแล้วครับเช้านี้ครับ ปลาช่อนครับ ไซส์สวยเลยครับอยู่ข้างล่างนู้นครับ อยู่กำลังเยอะอยู่ ติดผักบุ้งครับ อือฮึดิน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  นะครับมันจะเห็นหรือเปล่ากล้อง เดี๋ยวต้องลงไปเอาแล้วครับ แล้วขอตัวเอาขึ้นก่อนนะครับ โอ้โหดินใหญ่เลย ครับตอนนี้ก็เอาขึ้นมาแล้วครับ นะครับก็ด้วยกระบอกหมันกระบอกนี้นะครับ มือสอดครับ ทีเดียว มาปุ๊บเจอปั๊บเลยครับ อยู่ใต้น้ำนะครับเห็นเงาเงา นี่ครับดูแผลครับเข้า เข้านี่นะครับ ออกคางนี่เลยครับ ก็ขึ้นอยู่บนเช็คนี่ครับก็ยิง ยิงตรงนู้นนะครับแล้วก็ลากออกมา ออกมานี่ ครับเดี๋ยวลุ้นกันต่อนะครับ ไปเดี๋ยวเรา ย้ายหมายไปดูข้างหน้ากันต่อนะครับ ครับแต้มที่สวยเราครับ ใสสวยครับ ใสดีครับ มันหมานะครับแหกหมานะครับหนึ่งแต้มครับ นี่ลูกสมุนนะครับนางด่างกับ นางบัวขาวนะครับ ตอนนี้เราก็ มาถึงหมายที่สองเราแล้วครับ เป็นเช็คเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะลองซุ่มดูนะครับ ว่าจะมีตัวขึ้นหรือเปล่า ครับตอนนี้หมายที่สองเราก็โดนอีกแล้วครับ เป็นปลาช่อนครับ เดี๋ยวขอตัวเอาขึ้นก่อนนะครับ นี่ครับ แต้มที่สองแล้วครับ กะเช็คที่สองนะครับ อันนี้ ขึ้นมารอบแรกผมยิงไม่โดนครับ ลูกดอกงอเลยยิงมันขึ้นโผล่หัวมาโดนไม้นะครับ รอบนี้ก็โผล่หัวมาอีกครับ ก็เล็ง เล็งช่วงโผล่มามันหันหลังให้นะครับ ก็ยิง เล็งตรงนี้ก็เข้าเลยครับ ทะลุมานี่เลย ตัวนี้ใหญ่ครับ น่าจะมี น่าจะสองโลได้ครับตัวนี้ครับ โอเค เดี๋ยวขอใส่ถังก่อน ก็วันนี้ก็ได้มาสองแต้มแล้วนะครับ นี่ครับ ใหญ่ครับ โอ้โห ดิน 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 เสียดายไม่มีคนถ่ายให้นะครับ <laughs> ตอนยิงนะครับ โกโปรก็ยังหาที่ซ่อมไม่ได้เลยครับ กล้องเสียนะครับ ใส่ถังก่อน โอ้โห ดิน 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 ตัวสองใหญ่กว่าตัวแรกอีกนะครับ ใหญ่มากเลย ไปเดี๋ยวลุ้นกันต่อครับ ก็อันนี้เอาไว้ถ้าปลานิลมันลอยไกลผมก็มาส่องกระบอกนะครับ ก็จะใช้กระบอกยาวนะครับ ถ้าใกล้ๆก็ใช้ตัวนี้นะครับ มือสอด ครับตอนนี้ก็บ่ายกว่าแล้วครับ เดี๋ยวได้เวลากลับบ้านครับ ก็เพราะว่าตอนนี้ <laughs> เปิดดูปลาครับน้ำมันร้อนครับปลาตายไปแล้วครับหนึ่งตัวครับ ตัวแรกนี่ตายแล้ว ตัวสอง ยังยังเป็นอยู่นะครับ เดี๋ยวเรากลับไปกินข้าวก่อนแล้วก็ ตอนบ่ายนะครับ ค่อยว่ากันใหม่นะครับ พอดีเดี๋ยวเราจะไปกับ อ่าพันแบงค์นะครับ พอดีพันแบงค์กลับมาแล้ว เดี๋ยวเรา ค่อยไปลุ้นกันใหม่ตอนบ่าย เดี๋ยวถ้า มีเวลาที่ผมชั่งให้ดูนะครับว่า สองตัวนี้หนักหนักกิโลนะครับ ครับตอนนี้เรากลับมาถึงบ้านแล้วครับ อย่าให้ พันแบงค์เป็นคนชั่งให้ดูนะครับ ตัวเล็กนะครับ ตายละตัวแรกของเรา ประมาณเท่าไหร่ หกขีด หน่อยๆครับ ไม่ถึงโลนะครับ ตัวเล็ก <laughs> หกขีด หกขีดกว่าๆอย่าดูตัวใหญ่ครับ
มันตายเลยว่ะ
จะเดาเท่าไหร่นะ
มาโลซี่
โล
โลซี่โลซี่
พันแบงค์บอกโลสี่นะครับ ได้ปะกิโลมันเล็กจัดเนาะชั่งไม่ได้วะ
โอ้หามือแม่นๆเลย
เท่าไรเนี่ย โลสองไปละ
โลสองแค่นั้นแหละ
ห่างมันยังเบาไอ้น้ำหนักอยู่อะดิ ทำไมชั่งได้เลยเนี่ย กิโลมันเล็กจัดอะ
โลสามแล้ว เออเป๊ะเลยนะตอนแรกเดาไว้โลสามอ่ะอันนี้เพื่อเฉยๆเนี่ย ประมาณโลสามโลสี่แหละ
เฮ้ยจะมาโลสี่แล้ว
เฮ้ย
สรุปตัวที่สองก็หนักโลห้าขีดนะครับ
คลิปนี้ก็ขอลาไว้เพียงแค่นี้ครับผมจากทีมงานพรานป่าเอ็นเจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า